เอาหมดเลยเหรอ
อ่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจค่ะที่สามารถกลับมาได้เพราะว่ามีบางช่วงที่หลุด เรียกว่าหลุดยาวดีกว่าค่ะทั้งเกมแรกและเกมสองแล้วก็สุดท้ายเราทำแต้มจาก เกมบุกแล้วก็เร่งตัวเองอะไรเงี้ยค่ะเป็นรูปแบบเกมที่ถือว่าก็ค่อนข้างถนัดในช่วงปลายๆเกมค่ะแล้วก็ทำได้ดีค่ะ
ส่วนวิวอะครับ
ครับผมก็วันนี้ถือว่ารูปแบบเกมนะครับ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคครับ รวมถึง สมาธิแล้วก็จิตใจนะครับ วันนี้ก็ โดยรวมเลยแมตช์นี้ถือว่าค่อนข้างโอเคครับผม
แล้วมีอะไรอยากบอกแฟนๆชาวไทยบ้าง
ค่ะอยากฝากแฟนชาวไทยนะคะเป็นกำลังใจให้เมย์ในการแข่งขันสี่วันในอาทิตย์ต่อไปนี้ค่ะก็ ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
วิวอะครับ
สำหรับผมก็ได้เป็นเดือนที่สามเลยครับ ก็เป็น All England นะครับ ก็เป็นรายการที่ เป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่วัยเด็กนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราสองคนรวมถึงนักกีฬาไทยทุกคนด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ